คนตี้ปั้นไทลื้อสองคนน่ะ มาปั้นกันเนี่ย
อ๋อ
หลานแม่เนี่ย หลานแม่เนี่ย
ไปใส่ใจเอ้ย ใจเกยนี่เอ้ย นางนี่สังมาโตดีนำ เหมือนดังจังก่อนเผยอยู่ในสระน้ำ ผิวของแอมแดงจำหามทองตึงน้องนี่เอ้ย นางนี่เหมือนดังใบเขียว หญ้ายามว่อนตึกหาปุง ปอดังป้าอยู่สางในน้ำสระติดวังใสนี่เอ้ย เขาก็ไปมาดิ้นลอยวังลอแอว ใจสังมาเสียได้ได้เอาเฮไม้แก้ว มีเจอลุงตอนเอาป้านี่เอ้ย มันว่าเฟใสนำมาตี้ไลสางป้าอยู่สังในน้ำก็มีมักลงลายนางเอ้ย เขาก็เอากันดิ้นลอยวังแอว หลังเตอเอาโหแมดออกในน้ำเยี่ยมพอต้องวัน
ไทลื้อ คนเอาพริกใส่ตังหน้า
อัน
นี้นี่พริกตังหน้า
มีตังป้าใหญ่
วันนี้สินค้าทางวัฒนธรรมของบ้านกล้วยสันมะเค็ด อำเภอพาน ก็จะมีหลากหลายในส่วนของสินค้า ตัวหนึ่งที่จะแนะนำเชิญชวนให้เข้ามาแวะชม แล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตในการลงมือทำ ในการทอผ้าเนี่ยก็จะเป็นของผ้าทอไทลื้อเมืองพาน
สวัสดีเจ้า แม่จื่อแม่สาย ขันอ้าย อยู่บ้านหมู่ 5 ตำบลสันมะเค็ด อำเภอพาน เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไทลื้อบ้านกล้วย ทอผ้ามาได้ 10 กว่าปีแล้ว ที่ทอผ้ามาเจ้า ตั้งกลุ่มมานี่ ตั้งกลุ่มทอผ้ามานี่ ก่อนมาแต่มาเป็นผ้าเป็นผืนนี่ ต้องกวักฝ้ายให้ก่อน กวักฝ้ายปอดีแล้ว เอาไปขีน ไปขีนเป็นเม็ด ขีนแล้ว เป็นเม็ดได้เป็นลบ เป็นลบแล้ว เอามาใส่กี่สืบ เริ่มจากขีนแล้วเอามาสืบ ต่อเป็นเส้นเป็นเส้น อ่านเป็นลบ มันแล้วหมดก็ต่อ ยกเนื้ออันนี้ลงมา ลายนี่คือลายตี้ต่อปุ้น หมดสีนี่แล้วต้องมาใส่ เนี่ยกะ ใส่เนี่ยกะ ต้องใส่อันนี้จนหมดแล้วหมดบ่ก็ต่อสีเดียว ต่อผืน
ก็จะเป็นสินค้าที่นำเสนอก็น่าจะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม ก็คือซิ่นก่านคอควาย ซึ่งจะเป็นผ้าพื้น มีตี๋นซิ่นสีแดง เป็นผ้าคาดก่าน ซึ่งเป็นผ้าที่คนไทลื้อนิยมใส่ สำหรับคุณภาพของผ้าก็จะเป็น ผ้าตี้ใส่สบายโปร่ง แล้วก็คุณภาพของสีผ้าบ่ตก ผลิตจากเส้นด้ายสังเคราะห์ ในก๋านทอก็จะใจ๊ฝีมือและความประณีตและก็ก๋านใส่ใจ๋ ทอแต่ละผืน ทุกเส้นใยก็จะเป๋นวิถีชีวิตของจาวบ้านกล้วยไทลื้อ เขาตั้งใจ๋ถักทอหื้อในก๋านตี้จะนำไปประยุกต์สวมใส่ ก่อนจะจากนะเจ้า ก็ขอฝากเชิญชวนก๋านเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้าน แล้วก็ฝากติดต๋าม แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ ฝากสินค้าตี้เป๋นผ้าทอไว้ ในเพจติดต๋ามก็จะเป๋นเพจไทลื้อบ้านกล้วยเมืองพาน ซึ่งจะมีสินค้าอย่างดีๆ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อและก๋านสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ในเพจได้ค่ะ สำหรับเบอร์โทรตี้ติดต่อก็คือเบอร์โทร 0961700374 ช่วยจันแรม ที่มูลเจ้า ขอขอบคุณเจ้า
เจ้า
ในนาเจียงมีเขา เงินคำมีตุนเต้า